อ่ะ เรื่องต่อมานะคะ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุด ก็คือสมมติว่าเนี่ยเขามีจุดมาให้อยู่ตรงนี้ แล้วมีเส้นตรงอยู่ตรงนี้นะ เส้นตรงเนี้ยเราให้เป็นชื่อ ax บวก by บวก c จุดเนี้ยเราให้เป็นจุด x y แล้วกัน แล้วเราอยากรู้ว่าไอ้ระยะห่างระหว่างเส้นกับจุดเนี่ย มันห่างกันเท่าไหร่อ่ะ เราจะหายังไง อ่ะ เราก็มาหาจากอะไรลูก เราก็มาหาจากสูตรนี่ไง สูตรที่เขาบอกมาก็คือ d ก็คือระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุด d เท่ากับ absolute ของ ax หนึ่งบวก by หนึ่งบวก c ส่วนด้วย square root a กำลังสองบวก b ยกกำลังสองนั่นเองนะทีนี้ถ้าเกิดใครอยากรู้ที่มาของสูตรนะคะ เดี๋ยวครูจะลงไว้ให้ทีหลังเนาะอ่ะ ทีนี้เรามาดูนิยาม นิยามเขาบอก ทวนนิยามอีกทีนะลูก เขาบอกว่าระยะห่างระหว่างเส้นตรง ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์กับจุด x หนึ่ง y หนึ่ง คือ คืออะไร ก็ d ก็คือระยะห่างเท่ากับ absolute ของ ax หนึ่งบวก by หนึ่งบวก c ส่วนด้วยค่าสม อ่า square root a กำลังสองบวก b ยกกำลังสองอ่ะ ตรงนี้นักเรียนเราจะใช้พีทาโกรัส พีทาโกรัส เข้ามาช่วย อ่า พีทาโกรัส เลขชุดที่ควรจำคืออะไร สาม สี่ ห้า ห้า สิบสอง สิบสาม แล้วก็มีอะไรอีกนะนักเรียน เจ็ด เจ็ดเท่าไหร่นะ จำไม่ได้อ่ะ นักเรียนลองไปหาดูนะลูก จะมีอันนี้ หรือบางทีเขาอาจจะเอาอันเนี้ยคูณสองก็ได้ คูณสองแล้วได้ไปแล้ว หก แปด สิบ หรืออาจจะเป็นคูณสาม คูณสามแล้วได้อะไร เก้า สิบสอง สิบห้า แบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือถ้าเกิดเจอสามกับสี่ตอบอะไรเลย ตอบห้าเลย อย่างเช่นเจอ square root สามกำลังสองบวกสี่ยกกำลังสองตอบอะไรเลย มีค่าเป็นห้า square root อย่างเช่นห้ากำลังสองบวกสิบสองยกกำลังสองตอบเลยมีค่าเป็นสิบสาม แบบนี้ก็คือต้องให้สองตัวหน้ามา แล้วถึงจะตอบตัวหลังมาได้นะคะอ่ะ เรามาดูข้อแรกกันก่อน ข้อแรกเขาบอกว่า จงหาระยะห่างระหว่างเส้นตรง สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับลบสี่ กับจุด ศูนย์ ศูนย์ และลบสอง ลบหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวครูจะทำ เดี๋ยวครูจะไม่ทำศูนย์ ศูนย์นะคะ ให้ดูนะ เดี๋ยวครูจะทำลบสองกับลบหนึ่งให้ดู อ่ะ ทีนี้นักเรียนจะสังเกตว่าจากศูนย์เนี่ย A B C ถูกไหม แต่ว่าจาก ax เปลี่ยนเป็น a อะไร ax หนึ่ง จาก by ตรงนี้เปลี่ยนเป็นอะไร by หนึ่ง c ยังคงตัวเดิม ขั้นตอนแรกก่อนเลย นักเรียนจะเห็นว่าเนี่ย สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย เท่ากับลบสี่ มันยังไม่อยู่ในรูป ax บวก by บวก c เท่ากับศูนย์เลย ถูกไหม เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันยังไม่เป็นศูนย์เลย อ่ะ หนูจัดรูปก่อน ก็จะได้เป็น สาม เอ็กซ์ บวก สี่ วาย แล้วก็บวกสี่ เท่ากับศูนย์ ถูกไหม อ่ะ ทีเนี้ยอยู่ในรูปนี้แหละ อยู่ในรูปนี้แล้วถูกไหมลูก ทีนี้อ่ะเราก็เข้าสูตรเลยอ่ะ d ของเราคือ a นะหนูอ่ะเอาสมการตัวนี้มาเขียนเลยลูกเนี่ยเอาสมการตัวนี้มาเขียนเลยเนี่ยเอาสมการตัวนี้มาเขียนเลย แต่ว่าค่า x กับค่า y อ่ะเราเอาตัวนี้มาแทนนี่ตัวนี้มาแทนอ่ะ x หนึ่งเราคืออะไร คือลบสอง y หนึ่งเราคืออะไรลูก คือลบหนึ่งถูกไหมอ่ะ ax ก็คือสามคูณกับอะไร จาก สาม x ตัวนี้ x เราเปลี่ยนเป็นอะไร ลบสอง เป็นสามคูณกับลบสอง บวก ถูกไหม บวก สี่ y อ่ะก็เป็นสี่คูณกับ y หนึ่งก็คืออะไร ลบหนึ่งแล้วก็บวกสี่ ส่วนด้วย อ่า square root a ของเราคืออะไร เนี่ย a b c a ของเราคือสามกำลังสองบวกสี่ยกกำลังสองอ่ะ ได้เป็นใน absolute ได้เป็นอะไรลูก ลบหกลบสี่บวกสี่ถูกไหม ส่วนด้วย อ่า นี่ไงเจอแล้วสามกำลังสองบวกสี่กำลังสองตอบเท่าไหร่ลูก ตอบว่าส่วนอะไรทันทีเลย ส่วนห้าอ่ะ ข้างบนหมดหมดไปเหลือแอปลบหกอ่า ก็เป็นลบหกส่วนห้าถอดแอปออกมาก็เป็นหกส่วนห้าอ่า อันนี้ก็คือการหาระยะห่างระหว่างเส้นตรงกับจุดนะคะ